สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว จะมาสอนเทคนิคนะครับ ในการที่เราไม่เคยเห็นโพสต์เพื่อนเก่าๆ หรือโพสต์เก่าๆเราเพื่อนก็ไม่เห็นนะครับ จะมีวิธีการสอนตามคลิปเลยครับผม เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้น มันก็จะมีรายการเมนูนะครับ ให้เราทำอยู่ที่ในช่องที่ตั้งค่าที่เราเข้ามาเนาะ เลื่อนขึ้นไปครับ ดูว่ามันมีอะไรมั่ง นี่ครับ ก็เลื่อนลงมาครับ มาดูที่คำว่า แป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะช้าหน่อย นี่ครับ เลื่อนลงมาครับ เจอแล้วครับ คำว่าฟีดข่าวเนาะ กดเข้าไปครับตรงนี้ แล้วเข้าไปดูที่คำว่าลดนะ ลดอยู่ข้างล่างนะครับ จะเป็นรายการสุดท้ายพอดีครับในหน้านี้ ให้เราดูนะครับว่า กดคลิกเข้าไปครับ ดูว่าเราเปิดตั้งค่าตัวไหนครับ นี่จะมีเนื้อหาคุณภาพต่ำ กดตัวนี้ก่อนครับผม เลือกเข้าไปครับ เลือกเข้าไปจะมีคำว่าไม่ลด แล้วก็ลด ลดอีกครับ ให้ติ๊กคำว่าไม่ลดครับผม ติ๊กไม่ลดก่อนเลย นี่คือหัวข้อแรกนะครับ แล้วก็กดกลับออกมาครับ มาเจอที่เนื้อหาที่ไม่ได้สร้างสรรค์เอง และการแชร์ที่เป็นปัญหาครับ ให้ติ๊กเข้าไปครับผม ติ๊กเข้าไป ก็จะมาหน้านี้ ก็มีไม่ลด แล้วก็ลด ลดอีกครับ ใส่ที่ไม่ลดครับ ก็กลับลงมาเนาะ เจอเนื้อหาที่ละเมิด เนื้อหาที่ละเอียดอ่อนครับ ให้กดคำว่าลดครับลง ให้กดลดนะครับ ไม่ต้องกดลดอีกนะครับ มันจะต่ำเกินไปครับผม โอเคครับ แล้วกดกลับออกมาหน้าปัจจุบันได้เลยครับผม ระบบเขาก็จะบันทึกให้เราเลยครับ บันทึกเองนะครับ เรียบร้อยครับผม